โอ้แซ่บแล้วพี่น้อง ตู้ โอ้มัน
เสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับมาพบปะกันอีกแล้วครับช่องน้องยูกิ ชาแนลครับมื้อนี้พามาเฮ็ดหยังเมนูหยังแหม่มัน
อ่อมบักอือใส่อันซี่โครงหมู
เอามือซี่โครงหมูมาซั่น
นี่ พริกหอมแดง
เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วครับ
พริกตะไคร้
ตำพริกตะไคร้
หอมแดงกระเทียม
หอมแดงกระเทียม
เจียวให้มันหอม โอ้ให้มันหอมใส่กันเสีย คนให้แม่อัน นั่นกันให้แม่อัน สุกจักหน่อยกัน แล้วจะเอาน้ำเยอะ สมัคร ใส่ได้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่มไฟขึ้นครับ
ไม่ต้องเอาน้ำเยอะไป น้ำใส่ได้อพี่น้องบ้านนี้ ใส่มันสวมอีกจักหน่อย หอม ซี่โครงหมูใส่บักอือ ใส่น้ำปลาปลาแดกเนี่ย
โอ้เดือดแล้วว่ะ
พุดๆแล้วปลาแดก
ปลาแดก
ผงนัว ใบผักอีตู ใส่บันปฏิพง
อีตูสดๆจากสวนนะครับ
มาชิมมันกัน ชิมมันกันได้พี่น้องเอ้ย ปลาน้อยหนึ่ง ใช่ไหม โอ้แซ่บแล้วพี่น้อง ตู้ โอ้มัน
เสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้มา
สวัสดีค่ะ
พอกันอีกแล้วครับกับน้องยูกิ ชาแนลครับวันนี้พามากิน ขัวมีด
อ้อมบักอื้อ
ก็เอาหมึกหรือ มาแซ่บๆร่วมกันครับพี่น้องครับ
อืมได้สั่ง ถามมาแล้วใช่ สิเขาก็ไปกิน ไปหนึ่งแล้วก็
เอาเพื่อนกอดขากันดีสบาย อืม อืม เพื่อน เอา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  อืมอืม เอากอดขาก็ดีเถอะเอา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  เอาเหยียบกันหรอบัด
จับได้พี่น้องเลย มันไก่น้ำเหลืองได้ กับเมียเขาพี่น้องแซ่บบ่จ้า น้องยูกิมากินข้าวเด้อ
เออเกีย เขาเด้อ
ได้ไอ้ที่เล็ก ได้
ถูจ่าไปถูจ่าไป จ้า
ผู้ใส่
เอาถูจ่าเร็ว
นี่ของ
เอาไป
นักร้องให้ยังก่อนตัวยุกิกัน
อืม
ร่องร่วมมาข้อ
หมอลำ
ตัวยุกิคือกันกันนะ ว่ามันผู้นั้นที่สนอกกัน
โอ้ยอยากกินจับจับ เอาเห็ดเบิ้งเห็ดเบิ้งเอากลับจับเบิ้งเอา จับจับเบิ้งเอา
กันเฮ็ดคือพอมันพามันเฮ็ดแล้วมันกัดหลัง
จับจับจับ
ยางเอามอเอามอคือกันจ้ะ
เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปู
โอ
เอ้อ
มีปลามีปลาสิหลายมีปลาบ่ เจ้ ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ในหน้าเจ้ อืม
เออ โอ้
อืม
หืมมาหน่อย
ไล่คนไหนนะสิ
เอามันสิห่างมันสิห่างมันสิห่าง
ไล่คนไหนนะสิ ไล่เดี๋ยวบางหนาไปสิ
มือเศร้าคุณ มือเศร้าคุณไปคมขอบขันนั่น ขันใหญ่นั่นก็ตีหัวขวางอีกหายกากอีก
ไงมันเอาไปใส่เข้มใจหยังเนี่ยมันขัวสิ
มันคมขอบตั้งพี่ตั้งคุณมันก็เบี้ยงมาก ไปหัวเขา
พอดีกับหนาเพิ่นตะเจีย
กล้ากับ นอนแดนนอน
มันเผ็ดที่ต้นนี่พี่น้องเลย
เอ้ยเกี่ยวมันบ่เผ็ด
ได้เท่าหรือว่าเผ็ด ยังเดี๋ยวหาน้ำบ่
บ่ว่าสิเดี๋ยวหา
กินน้ำบ่
แนวใจลูกซีน สิเศร้าแล้ว
ใส่ไปหันละ คือในฝันเห็นคนตาย ต้องผู้ใดตายเนาะ ฝัน
อันไม่ยังพ่อรับตายย้อนหยังก่อน
มันอยู่ละลมจ้ะ
อารมณ์
ก็ตกเตียง
เอา แต่ว่าเรานอนเตียง
นอนอยู่นั่นนั่นแหละเนาะ
เราเลยหมดไปเลยกี่วัน
บ่ล่ะเข้าโรงพยาบาลเนาะ เข้าโรงพยาบาลนะไปจักมื้อสองมื้อสามมื้อ
ครับเจ็บปวดหัวเจ็บ
อืม เข้าโรงพยาบาลแล้ว
บ่เราตั้งแต่สิฮอดวันนั่น
กี่เรายังไง
เราก็ย่างได้ก็ได้อยู่เด้อ
เข้าจุอาจารย์นะ
เอาย่างเอาเจาะเอาเจาะอุ้ย
ตกเตียงนั่งเล่นบ่มีผู้ใดเบิ่งฮอดเห็น เขาเห็นแล้ว
นั่งไปเฮ็ดเวียกเนาะ นั่นเนาะ
นั่นไปอยู่ร้านนั่น ร้านยัง
มันขายหยังแพง
ไปเป็นลูกน้องเขา พี่พ่อน
วัดล่างก็บ่ไปจักเที่ยที่จะไป
อืม
คือไป
นี่กะเนาะมันก็ไปซะ เออพี่น้องก็ย้ายเผ็ด คือกระดูกหมูเว้ย
ตัวที่มา
มีแต่ตาอึ้ง ไม่หรอพุทธ อืม
บ่าย 3 ขึ้นจะไป
อืม
อืม
3 โมงแล้ว อืมจังไป
3 โมงว่าที่
อืม
มาพ่อ
อืม
ได้ให้บุญเพิ่นด้วยติ
ให้ได้ให้พอดี
อืม
จากงานมีเตียแล้วพอดี บ่แรงเพิ่นบ่ได้มาขึ้นเพิ่นได้มาเพิ่นติดนิมนต์ แม่เพิ่นก็มานำตอนอ่อนสิมีใหญ่อั่นแม่เพิ่นก็จะว่าเออนี่ล่ะว่าซั่นแม่อ่อนบอกเพิ่นอยู่เพิ่นยังบ่อยู่ว่าสิเอา เสียผ้าแม่ยายพรให้ ท่านยังเลือดนะเพิ่นว่า
เราไปนั่งใกล้ที่
อืมของเขา
ว่า เราไปนั่งอยู่วัดนั่งใกล้กันเด้อ
ได้ว่า อืมเพิ่นได้ว่า เอาอันแม่ใหญ่อัน
สั่นไม่สั่นก็คือ
สันอยู่นำเด้อเพิ่นน่ะตาวงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยหัวแม่เพิ่น
เอาเป็นเบาหวานก็
เพิ่นก็บ่อยู่ดอกลูกชายเพิ่นว่าก็ได้
เราเป็นนั่นละแต่
อืม
โดนๆ ไม่สวย
อืม
เมื่อวานอีกรอบนะ ลูกศิษย์หลวงปู่เนาะหลวงปู่บวชให้เนาะ
อืม เขาสิเฮ็ดบุญพร้อม
หลวงเก้าวงเนาะ
มื้อมันสิเฮ็ดบุญ
ต้องทำบุญพร้อม
อืม
คนนี้เห็นเขาก็ทำพร้อมนะ
ไปอินไปเฮ็ดพร้อมเจ้าเว้ากับยาย
แม่นบ่
อืม อันก็สิว่าจัง เฮ็ดพร้อมก็ยังมันยากจ้ะ
อืม
ไปอินปีรุ่นนะเพิ่นยังมาแจก
อืม
เพิ่นมาตั้งเขาไหมมันก็ยากเนาะ
อืม
มันบ่ว่าบ่ได้ย่านบ่ได้กินก็จังเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้ออะไรมันคนเลย ถ้าเป็นหม้อไปก่อน
เพิ่นว่าเดี๋ยวเห็นอยู่หัวบ่ได้หลวงปู่ว่า
อืมอืม เอาหนิ
ทำพร้อม
เอาสิมาตั้งแจกไหมมันยากเด้อคือเฮาเริ่มต้นเด้
อยู่หน้างานที่หลังเตียงอยู่พร้อม
อืมอืม เฮาว่าเฮาตั้งไว้แล้วนะ
เดี๋ยวไว้2 มื้อ 3 มื้อ
อืม
อืม
เดี๋ยวสิแล้วงาน
อยากเงินให้พร้อม
กันย่านบ่ได้กินกันเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อหม้อใหญ่ๆไป
อืม
ถวายไปจังซี่
อืมถวายเพิ่นเลยมาเอิ้นอันยำอันนี้แหม ปีรุ่นน่ะนะ
ยามบุญยามหยัง
อืมยำบุญเพิ่นว่า ข้าวหม้อแกงหม้อไปอืม
มันก็ได้คือกันนี่นะ
ไอ้จ้อยว่าไปนี่สาเหตุที่ว่ามีอันว่ามี ไม่ต้องสา
อืม
ก็เจ้าก็ได้เฮ็ดบ้านนี่นะ
เฮ็ดตามศรัทธาเพิ่นเนาะ
อืม
บ่มี
โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย กินน้ำ
โอ้โห เอาเดี๋ยวลาพี่น้องครับ เอาซ้ำนี้เด้อครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นำไปเด้อครับเด้อจังใดก็มีเมนูหยังเด็ดๆก็ฝากคอมเมนต์นำไปเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องยูกิ ชาแนลครับ
บ่มีเงินเฮ็ดกันมันก็บ่มีเงินท่านนั่นได้เงินมันก็ได้
สวัสดีครับ <laughs> อุปกรณ์กับบ่พร้อม
อุปกรณ์ก็บ่พร้อมตัว
อย่ามาเทาเทาเลย
ขากับแห้ง
ขาก็ห้างน้องยูกิก็ไปหักขา
เทาเทาเลยเถอะ เทาเทาเลยเถอะ
กดติดตามครับใครให้ได้เงินแน่น้องยูกิก็ได้
อีลาเป็ดมันหอมแดง อีพ่อไปเห็นมันกันสิอีพ่อมาขันหลังเป็นย่างกันดอกมันเป็นย่างกันดอก